สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอา สรุปลาวพัฒนางวดประจำวันที่สามสิบครับ ก็จะรวมทุกสูตรครับ ส่วนสูตรนี้ เลขหกตัวก็ได้สี่หกหนึ่งสองแล้วก็ห้าแปด ส่วนงวดที่แล้วเข้าไปที่สามเก้า มาสองตัวครับแล้วก็ได้แปดมาตัวหนึ่ง ส่วนแปดสองก็ไปออกข้างบน แปดสองติดออกติดต่อกันสามงวดแล้วครับ เนี่ยแปดสองแปดสองแล้วก็แปดสอง สามงวดติด ส่วนงวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วครับได้เลขแบบนี้ครับ สำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ครับ ก็จะได้ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแปด แปดหนึ่ง สี่สอง แล้วก็สองแปด สำหรับสูตรนี้ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนมากสูตรนี้จะมาข้างบนครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ส่วนมากจะเป็นข้างบน งวดที่แล้วได้ไปสองตัว คือสามเก้า มัน เคยสลับออกถ้าได้สองตัวแล้ว อย่างงวดก่อน มาทั้งแปดสองสี่สองสองสี่ แล้วงวดถัดมาออกสามเก้าได้สองตัว ถ้างวดนี้ มันจะสลับงวดงวดนี้ถ้าไม่มาสามตัวก็มาสี่ตัวครับข้างบน บนล่างเลย สำหรับสูตรนี้แคปหน้าจอไว้ครับ แล้วก็สูตร สูตรลาวพัฒนาหนึ่ง งวดที่แล้ว ไม่เข้าครับ งวดที่แล้วหลุดสำหรับสูตรนี้ แต่ก็คำนวณให้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้เด่นสี่กับแปดก็ เลขหกตัวลาวพัฒนาก็ได้ มีสี่กับแปดเหมือนกัน ก็ สูตรนี้ก็คำนวณให้เรียบร้อยครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับสูตรลาวพัฒนาหนึ่ง ส่วนสูตร ส่วนสูตรนี้ เป็นลาวพัฒนา บี หนึ่ง ครับ ก็งวดที่แล้วก็ได้เด่นสองไปก็ออกไปที่แปดสอง แต่เลขที่จับคู่ให้ไม่เข้า แล้ว งวดนี้ก็คำนวณให้เรียบร้อยครับ นี่ครับเด่นสองกับแปด เลขสองเลขแปดมันต้องมาอีกผมว่า ก็จับคู่แล้วให้ได้แบบนี้ครับ ถ้าหนึ่งสองนี่ก็จะไปตรงกับเลขหกตัว สูตรนี้ เพราะเลขจะเหมือนกันครับ ในนี่ก็มีหนึ่งกับสอง ตรงนี้ก็ได้หนึ่งกับสองไม่แน่ครับสูตรนี้สำหรับสูตร บี หนึ่ง แล้วก็ สูตร บี สอง บี สอง ก็คำนวณให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่แปดสองเหมือนเดิมอีก งวดนี้ได้เลขแบบนี้ครับ ก็จะได้เด่นเจ็ดกับหนึ่ง งวดนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็สี่แปดสอง ก็เข้าไปที่แปดสอง อันนี้ก็แปดสอง ก็แปะเข้าไปแปดสองอีก เนี่ยมีเลขอยู่อย่างเงี้ยครับสามตัวเนี่ย แปดสองหกแปดสองสี่เนี่ย จะมีเลขตัวเด่นก็คือมีสี่แปดสองศูนย์ งวดนี้ก็ได้เจ็ดหนึ่งห้าสาม ถ้าหนึ่งห้านี่ก็จะไปตรงกับสูตรนี้ครับ นี่ครับมีหนึ่งห้าด้วย ไม่แน่ครับงวดนี้ นี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตร บี สอง ครับ นี่ครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ส่วน อีกสูตรหนึ่ง สูตรลาวพัฒนาสองสูตรนี้คือสูตรลาวพัฒนาสองครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ สองสามเก้า ข้างบนก็ออกไปแปดสองตรงนี้ อันนี้คืองวดใหม่ครับ ก็จะได้เก้าสี่ แปดเจ็ดห้าหก ก็ ตรงกับสูตรนี้ก็มีสี่มีห้ามีแปด นี่ครับ มีสี่มีห้ามีแปด นะครับมีสี่มีห้ามีแปดสำหรับสูตรนี้ ข้างบนนี่ได้สามสองตรงนี้ก็เลขเหมือนเดิมครับเหมือนกับเลขชุดตัวนี้ หกหนึ่งหนึ่งหกสี่เก้าเก้าสี่แล้วตรงนี้มันได้สองสามเก้า นี่ครับ อย่างงวดที่ผ่านมาก็ได้ไปสองสี่แบบนี้ ถ้าเลขมันก็เป็นตัวเดิมมันก็เข้าไปที่สองสองสามเก้า อันนี้งวดใหม่ครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรลาวพัฒนาใหม่ งวดที่แล้ว เด่นศูนย์กับแปดก็มาได้แค่แปดครับออกไปที่แปดสองและที่จับคู่ให้ไม่เข้า เลขออกไปที่แปดสอง สำหรับงวดใหม่ ตัวนี้ครับ ก็เด่นสองกับศูนย์ เท่ากับว่า ได้เลขอยู่แค่นี้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สองตัวเอา อีกรอบครับ ถ้ามันจะมาอีก นี่ครับ สำหรับสูตรลาวพัฒนาใหม่ แคปหน้าจอไว้ครับ คลิปนี้ก็เอาทุกสูตรรวมทุกสูตรมาให้ ดูเรียบร้อยแล้วครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เฮงๆรวยๆปังๆครับ ขอบคุณครับ